สวัสดีพี่น้องสาวสองพาเลาะค่ะเลาะมาให้มาหน้ามาสวนจ้าพี่น้องจ๋าเลาะมามื้อนี้นะจ้ามาพามาเบิ่งข้าวยามแลงค่ะกับบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า นี่ล่ะจ้าสวนเกษตรจ้าสวนเกษตรแบบผสมผสานจ้าสวนเกษตรแหวนแหวนชุดไทยสุขใจค่ะพี่น้อง มาย่ามใดกะสุขใจย่ามนั่นค่ะ ม่วนอกม่วนใจจ้าพี่น้องเลยมาถ่ายทำให้เบิ่งค่ะบรรยากาศอีสานบ้านเฮา เว้าบ่ทันเก่งค่ะพี่น้องเป็นมือใหม่อยู่เด้อขออภัยหลายๆเด้อจ้าที่หากอันใดที่แบบบ่สมมาพาควรเว้าบ่ม่วนบ่ถูกอกถูกใจก็ขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องที่เบิ่ง YouTube ในตอนนี้ค่ะ อยากเฮ็ดค่ะอยากเฮ็ดอยากสร้างอยากลง YouTube ก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งค่ะพี่น้องถ้าหากว่าถูกอกถูกใจจังใดก็ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้าหากว่าเบิ่งแล้ว นี่ล่ะจ้าของดีในสวนพี่น้องก็สิปลูกว่าทุเรียนค่ะ ทุเรียนต้นหนึ่งสองนี่แหละค่ะพี่น้องในสวนเพราะว่าบ่ปลูกหลายจ้ะเพราะว่าปลูกไว้ถ้าเบิ่งทดสอบเบิ่งว่าเพิ่นสิเป็นบ่ประมาณนี้ประมาณนี้นะจ้ะ ถ้าเป็นถ้างามก็สิหามาปลูกอีกค่ะพี่น้องเสริมไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนเฮาก็ต้องเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานจ้ะพี่น้องนี่ล่ะข้างในสวนยางเข้ามาพาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องอยู่ทงไร่ทงนาจ้ะอยู่ไร่อยู่นาอยู่สวนจ้ะ รายรอบก็สิปลูกของปลูกผักปลูกต้นไม้ค่ะปลูกบักพร้าวน้ำหอมบักเขือบักแข้งให้เต็มทางเดินค่ะพี่น้องเฮายางเบิ่งมีแต่ของกินเด้ค่ะ มีแต่ของกินได้จ้ะนี่อันนี้กับทับทิมค่ะทับทิมแดงค่ะทับทิมแดงค่ะพี่น้องเนาะนี่สาวสองพาเลาะเว้าบ่เก่งคือเพิ่นค่ะลางเทื่อ บ่ฮู้จักสิเว้าจังใด เว้าตรงๆนี่ล่ะค่ะซื่อๆ ศรีสะเกษเนาะค่ะศรีสะเกษอืมคนศรีสะเกษจ้า นี่ล่ะบรรยากาศในสวนค่ะพี่น้องคอนเซปต์ที่บอกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวค่ะสาวสองสิบ่ทิมให้ทิมหน้าเด้ค่ะเพราะว่าเพราะว่าอย่าง คนเฮาถ้าสิเฮ็ดเกษตร ก็ต้องมีข้าวนำค่ะคำว่าเกษตรนี่ก็ต้องเฮ็ดเบิดทุกอย่างเทิงเฮ็ดเทิงเฮ็ดนา เทิงเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนค่ะหลายๆอย่างต้องเข้ากันได้ เฮาปรับสภาพให้ได้ค่ะพี่น้องว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด จะค่อยสิได้แบบความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาเฮ็ดให้มันน่าอยู่ค่ะปลูกของก็ต้องเรียงระเบียบค่ะพี่น้องจัดระเบียบให้ได้ เรียงระเบียบเรียงทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้องจัดโซนให้ได้นำค่ะว่าเฮาสิเอาหยังใส่ บ่แม่นว่าเฮาสิปลูกนั่นก็ปลูกลงไปเลยเด้อค่ะเฮาต้องเรียงระเบียบก่อนค่ะพี่น้องในสวนนี่สิจัดระเบียบเรียบร้อย ต้นไม้ต้นนี้ ใหญ่สูง ต้องให้อยู่ประมาณใดอยู่วางใดจังซี่นะคะเพราะว่าเอาเฮาคิดตอนเพิ่นใหญ่เพิ่นเติบโตนำค่ะพี่น้อง บรรยากาศค่ะ บรรยากาศยามแลงค่ะพี่น้องนี่ บักเขือบักแข้งก็สิใส่ไปค่ะปลูกไป บักเขือบักแข้งก็สิใส่ไปปลูกไปค่ะพี่น้องใส่เข้าไปน้ำได้ปลูกไปน้ำบักเขือบักพริกบักพาย ใส่เข้าไปซาสองสิปลูกเบิดค่ะนี่บักพร้าวน้ำหอมก็ปลูกค่ะต้นใหญ่แล้วนี่ อีกปีสองปีก็ได้กินหน่วยแล้ว คิดว่าจ้ะ พออยู่พอกินค่ะพี่น้องบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายเฮาปลูกไว้ถ้ากิน นี่ค่ะบักพริกเหลือกินก็จะค่อยว่าขายค่ะเพิ่นสั่งห้าบาทสิบบาท เฮาก็เก็บไปให้เพิ่นยี่สิบบาทก็เก็บได้ค่ะพี่น้องนี่เพิ่นสั่งเพราะว่าเฮามีของในสวนแล้วจ้ะ บรรยากาศค่ะพี่น้อง พายางเลาะเบิงในสวนได้จ้ะพี่น้องบ่ทันเบิดอยู่นี่กำลังบ่ทันได้เครื่องสวนอยู่ได้จ้ะพี่น้องจ้าอยู่ที่สวนเกษตรแหวนแหวนชุดไทยสุขใจค่ะตั้งอยู่นี่ล่ะบ้านสะพุงนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ้านสะพุง ศรีสะเกษเด้อจ้า เป็นมือใหม่จ้าเฮ็ดได้สองปีแล้วจ้าพี่น้องเฮ็ดเกษตรมาได้สองปีแล้วค่ะ นี่สิเข้าปีสามแล้วจ้าพี่น้องเบิ่งแน่จ้า ความสวยความงามบักพร้าวตัวนี้ก็ใหญ่ อลังการค่ะใหญ่พร้อมสิเป็นหน่วยให้กินแล้ว มายามใดก็ภูมิใจค่ะพี่น้องเพราะว่าอย่างเฮามาแล้วเฮาเห็น ฝีมือเห็นฝีมือของเฮาที่ปลูกไว้เห็นขี้มือเฮาปลูกไว้แล้วโอ้ยเพิ่นใหญ่มาเฮาก็มีความสุขค่ะ ที่ได้เฮ็ดเพิ่นลงที่ได้เฮ็ดได้ปลูกได้สร้างค่ะพี่น้อง บ่ได้ขายก็ได้กินก็ยังดี พี่น้องมาเยี่ยม ก็ได้ฝากได้ต้อนค่ะลูกหลานมาเล่นนำ เบิ่งแน่จ้ะ เป็นแนวความคิดค่ะพี่น้องแนวความคิดแบบว่า เฮาหกสิบปีนี่ เฮาก็เกษียณอายุเจ้าของเองค่ะพี่น้องเนาะเฮาเกษียณอายุเจ้าของว่าหกสิบปีเฮาสิเฮ็ดหยังน้อไว้ถ้ากินในหัวในสวนของเฮาค่ะพี่น้องตอนเฒ่ามาสิบ่ได้ลำบากปานใดค่ะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดปลูกสร้างไว้จ้ะ ได้ขายบักพร้าวน้ำหอมแน่ขายนั่นขายนี่ลงไปจ้ะพี่น้องบักหยังเกาะลำไยบักม่วงหมู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องขายไป พามาเบิงธงเขาธงหน้าค่ะพี่น้องเบิงเขาในธงหน้าเป็นจังไดจ้ะเบิงแน่ความสวยความงามยามแลงจ้ะพี่น้องเหลืออกเหลือใจแต่ว่าบ่มีน้ำ ฝนตกมาแล้วก็หนีค่ะทีมช่วงไปแน่สองสามมื้อตกมาใหม่ บรรยากาศค่ะไล่ล้อมฟังพูนกับสีแดงไปก็เห็นป่ายางพาราค่ะพี่น้อง อยู่หัวไฮหัวหน้าค่ะ นี่แหละจากก็เลยพามาเบิงบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะพี่น้องอยู่ทงไฮทงหน้า นี่ค่ะ ธงนี่ย่างงามอีหลีค่ะเขางามแห้งแต่ว่าน้ำบ่มี ความสวยความงามถ่ายทำให้เบิงจ้ะพี่น้อง อลังการจ้ะปุ่น ยี่สิบประมาณสิบกว่าไร่ค่ะสิบสิบสองสิบห้าไร่ผลบ่ค่ะเบิดนี่ ที่ถ่ายทำให้เบิงจ้ะ ชาวสองก็มาเฮ็ดเป็นเกษตรแบบผสมผสานนะคะนี่ประมาณหนึ่งไร่สามงานค่ะพี่น้องเบิงในความสวยความงามความอลังการให้เบิงจ้ะนี่ล่ะจ้ะความนี่นี่ถ่ายทำให้เบิงจ้ะเอาเป็นมุมนี่เลยจ้ะ ถ่ายทำให้เบิงในสวนค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงค่ะ ชีวิตอีสานบ้านเฮาจากคนเกษตรจ้า เฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน ปลูกลงไปจ้าพี่น้องเบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่กินได้เฮาปลูกลงไป เฮ็ดจั่งใดค่ะเพราะว่าเฮาสิได้อยู่ได้กินเฮาปลูกไปโลดจ้ะ อันใดตายก็คือบ่ต้องไปคิดเอาต้นที่เป็นแค่นั้นค่ะบ่ได้ไปคิดการลงทุนมันก็ย่อมที่จะมีแบบ อ่าประสบความสำเร็จบ้าง บ่ประสบความสำเร็จบ้างค่ะขาดทุนบ้าง ได้กำไรบ้างค่ะเพราะว่าหยังเฮาอย่าไปคิดหยังหลาย ถ้าเฮามัวแต่คิดตรงที่ว่า ขาดทุน ไผสิมาซื้อของเฮา แล้วยามใดพวกเฮาสิได้แบบริเริ่มล่ะคะพี่น้อง เมื่อก่อนสาวสองก็คิดจั่งซี้ล่ะค่ะว่าไผสิมาซื้อในเฮา ไปเบิ่งของเขาโอ้ยเขาคือประสบความสำเร็จแล้วเขามีความสุขค่ะก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวเฮาลองเฮ็ดคือเขาเบิ่งลองเบิ่งค่ะลองลองก่อน เฮ็ดผิดถูกบ่แม่นว่านี่ได้ค่ะกว่าจะจะได้มาจั่งส่ำนี้ก็เฮ็ดมาบ่แม่นว่าสองปีเด้ค่ะในสวน ลองผิดลองถูกค่ะปรับปรุงอยู่หั่นล่ะค่ะปรับอยู่หั่นล่ะค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้โน่นก็โน่นเลยค่ะ ถ้ามีน้ำก็มีน้ำขังเลย แล้วก็สิปรับจั่งใด ที่นี่สาวสองก็เลยว่า กะเอารถมาดูดใหม่ค่ะตอนแรกนี่ว่าสิจกเอารถมาจกเป็นแบบ โคกหนองนานะคะแต่เพิ่นเอาสามหมื่นเจ็ดแต่ว่าบ่มีทุน บ่มีทุนในการเฮ็ดแล้วก็เสียดายต้นไม้ที่เฮาปลูกนำค่ะ สามหมื่นเจ็ดพัน นี่เฮาบ่ได้หยังถ้า สามหมื่นเจ็ดพัน นี่เฮาเอามาเดินระบบน้ำในสวน แล้วก็เอารถมาดูดให้เป็นคู่เป็นงานหน้าปลูกเอาดีกว่าค่ะแบบนั้นสิลดต้นทุนแห้ง เพิ่นว่า สามหมื่นเจ็ดพัน สาวสองก็เลยบ่เฮ็ดค่ะพี่น้องนี่บ่เฮ็ดเด้ก็เลยตัดสินใจว่าบ่เฮ็ดดอกค่ะบ่จกบ่อันนี้ก็เลยเอารถมาดูดเป็นงานหน้าแบบนี้นะคะยกคู่ขึ้นไว้นำได้ดำหน้าน้ำพร้อมค่ะพี่น้องเฮ็ดข้าวกิน แล้วก็ได้ปลูกของกินของอยากค่ะตะไคร้โอ๊ยวันนี้เฮ็ดยกคู่ขึ้นมาบ่อึดแต่แนวสิปลูกค่ะบ่บ่บ่มีแต่แนวสิปลูกเพราะว่าหยังพื้นที่มันหลาย จะสิเอาหยังลงแน่ค่ะมาลุ่มมาตุ่มลงไปจ้ะพี่น้องนี่ก็เฮ็ดไปค่ะตามภาษาของคนมักเกษตรค่ะพี่น้องมักปลูก อยากปลูกอยากแปลงเฮ็ดจังใดจะค่อยสิได้กินได้อยู่ได้อยู่ได้กินนี่ล่ะพี่น้องก็เลยได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นี่นี่บรรยากาศในสวนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็สิดำหน้าค่ะดำหน้าหว่านเข่าล่องเบิงค่ะเป็นเกษตรเป็นเป็นแบบว่าสาธิตค่ะอันนี้สิดำหน้านี่ ดำหน้าไว้อยู่สามงานค่ะสามงานสิดำหน้า สามงานนี่สิดำหน้าค่ะ แต่อันนี้เด้อพี่น้องนี่สิว่านเอานี่ลองทดสอบเบิงหน้าวาน นี่ ตัวที่ว่านกับตัวที่ดำอันใดสิได้หลายกว่ากันนี่นะค่ะ ก็เลยได้เฮ็ดให้เบิงค่ะในสวนนี้ในขอบนี่ก็สิใส่เป็นปลูกบักพร้าวน้ำหอมคือกันได้ค่ะพี่น้องปลูกทั้งขอบเพิ่น ได้กินก็จะค่อยว่าว่ากันค่ะจะค่อยว่ากันจะค่อยว่ากันว่าได้กิน บ่ได้กินก็จะค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงค่ะ บักสีดาค่ะก็ใส่ไปนี่ปลูกไปในคู่ทางเดินทางยางเฮาหญ้าม้วนนี่เฮาก็ตัดไปให้งัวค่ะพี่น้องเพราะว่าหยังบ่ได้เสียหยังเลย ข่าตะไคร้ก็ปลูกลงไปค่ะเบิ่งแน่ อันนี้บ่ทันได้ทำความสะอาดค่ะอีกจักหน่อยค่ะจักหน่อย ดำหน้าแล้วพุ่นล่ะพี่น้องนี่กำลังดำอยู่ค่ะนี่สูบน้ำมาดำเอาค่ะนี่ปั้นน้ำ ปั้นน้ำมาดำบักนัดก็ใส่ไปในคู่ขอบนี่แหละค่ะใส่ไปปลูกให้เป็นระเบียบค่ะต้องให้มีทางยางทางเดินนำเด้บ่แม่นว่าบ่มีเด้จ้ะต้องเป็นระเบียบเรียบร้อย กะว่าเฮามาตัดหญ้าออกนี่สิงามค่ะอลังการเบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยของในหัวในสวน บักซีดาได้บักซีดาใหญ่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ เบี้ยตอนแรกนี่คืบนึงเอามาปลูกจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะอยู่ทงไฮ่ทงนา มาดำนาค่ะพี่น้องนี่มาดำนาบ่ทันแล้วแต่ก็ถ่ายทำให้เบิ่งก่อน ย่านมันค่ำก่อน ย่างบ่ทันทั่วอยู่จ้ะพี่น้องนี่สวนนี่ย่างบ่ทันสวนบ่ทันทั่วอยู่เด้เพราะว่าหยัง มันสิเบิดเวลาก่อน <laughs> ย่านมันค่ำจ้ะ หนึ่งไร่สามงานค่ะพี่น้องก็จะเฮ็ดทางเดินแบบนี้ละจ้าย่างเป็นคู่เป็นหยังเข้าไปค่ะย่างไล่รอบหากันได้เด้จ้าเพราะมันบ่เฮ็ดเด้ต้องเฮ็ดจ้าทางเดินสำคัญสุดจ้าในสวนก็สิปลูกบักฮุ่งไว้นำจ้าพี่น้องโอ้ยงามแฮงค่ะนี่บักฮุ่ง